สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่ 3 เดือนมกราคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะ พี่น้องคะ เช้านี้นะคะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะ จากแม่วันริมโขงค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ แนวทางของแม่วันงวดที่ผ่านมานี่เข้า 209 ตรงๆ ค่ะ พี่น้องคะ 209 นะคะ แล้วก็โตตัดเลน 51 นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เช้านี้แม่วันริมโขงมีแนวทางมาฝากแล้ว พร้อมกันกับโตวงกลมตัวเน้นตัวย้ำนะคะ พี่น้องคะ แนวทางของแม่วันริมโขงวันที่ 17 มกราคมค่ะ สิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ วันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ค่ะ เออ คักเนาะแม่วันเนาะ ตรงๆ เลย
จ้า
เพิ่นคือบอกตรงคักตรงแน่เนาะค่ะแม่วัน
สาธุ ยังว่า โอ้ย เสียดายแม่บ่มีเงิน ยังว่าคันแม่มีเงินติดถุงคือแต่เก่านะ ห้วย ได้เงินแสนแหละ มันเลขสามตัวเด้เนาะ
ตรงโพดตรงโพเนาะแม่วันเนาะ
เออ เพิ่นก็ให้คักอยู่แล้ว เพิ่นก็บ่ได้มาย้ำอีกเด้ เพิ่นสามคนน่ะให้เลขหลักเดียวเลยเนาะ
แม่น แม่วันก็ว่าเพิ่นให้เลขหลักเดียวนี่เนาะ แม่วันเนาะ สรุปมื้อนั้น
ให้หลักเดียวเลย บัดนี้แม่มาเสี่ยงกับฝันปู่ พวกปู่นาคมาตายกองอยู่ ให้ 09 ว่าเลขนะ
โอ้ย บอกโพดโพคักแน่
แต่ว่างวดนี้นั่นล่างหัวเลขนั่น แม่ตั้งเทียนนั่น เพิ่นให้เลขมา
ค่ะ
เอาตั้งเอา
ค่ะ
11
11 ค่ะ
51
51 ค่ะ
91
ค่ะ
บัดนี้นั่น เฮาเอาตัวนี้ไว้ก่อน บัดปู่นาคกับบัดปู่ขาวกับย่านาคมา เฮาจั่งว่ากันใหม่ เพิ่นสิให้หลักใด เพิ่นสิให้อันเดียวกันอีกบ่
อันนี้ของปู่นาคเหรอคะแม่วัน
ปู่นาคล่างหัวเลขที่เพิ่นเคยให้เฮานี่ล่ะ
อ๋อ
เพราะว่างวดเมื่อกี้นี่ปู่นาคกับปู่ขาวนั่น มันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะ ให้หลัก 8 หลัก 9 คือกันนะ
ค่ะ
เออ บัดนี้นั่น แม่ละมาเสี่ยงเบิ่งเมื่อคืนนี่ ที่แดงเนาะ ลงเมื่อคืนนี่แหละ
ค่ะ
แม่ละมาเสี่ยงเบิ่ง เขียนเสี่ยงเบิ่งละฝันเขาปลูกเฮือนให้งามงาม
ค่ะ
ได้หลังบักใหญ่ หมู่ฝรั่งมันมาอยู่นำ หมอสิมา 91 บ่
ค่ะ
บัดนี้สามโตนะ 911
911 ค่ะ
711
911 711 ค่ะ
711 ลงบนไว้นะ
ค่ะ
บัดนี้นะจ๊ะ อีหยังว่าข่อยลงลืมซะเนาะ
591 ค่ะ
เออ บัดนี้นะมาเอา 511 511 เอาได้บ่
511 ค่ะ
เออ เพราะว่าลงนำสีแดงคือจังบ่ได้ลงนี่แหละ
611 ค่ะ
เออ บัดนี้แม่มันเน้นอยู่ใน 711
จ้า
กับอัน 591
ค่ะ
เน้นสองคู่เด้อ เลขสามโตนะ
ค่ะ
ก็สิเน้นสองคู่นั่น เพราะว่ามาเสี่ยงแล้ว บัดนี้ละฝันว่าเขาปลูกเฮือนให้แล้วเฮือนใหม่หลังงาม คนน่ะมาอยู่นำแม่ เด็กน้อยก็มาอยู่นำ อยู่ห้องไผห้องมัน เด็กน้อยก็เหงาเหงาเหงาอยู่นะ
ค่ะ
บัดนี้หมู่อยู่แคนาดาน่ะมา ว่าซั่น ว่าหมู่มันไปอยู่แคนาดาเอาผัวอยู่พุ้นน่ะ
ค่ะ
บ่ได้ฝันเห็นมันจักเทื่อ บัดนี้มา มันเลยว่ามันมาถิ่มศพแม่มัน แต่มาถิ่มศพเอื้อยมัน เอื้อยมันตาย มันว่า
ค่ะ
เอาเอื้อยตายแล้วมึงเพิ่นมานี่ได้ ซั่นมาถิ่มศพลาวนี่แหละ ลาวเป็นตาซังว่าซั่น มึงไปล้างหน้านะแม่ ข้อยก็ไปล้างหน้า ว่าญาติพี่น้องไปล้างหน้าแม่ แม่ก็ไปล้างหน้าศพเอื้อยลาวนะ
ค่ะ
ไปแล้วลาวก็เมินตาใส่แม่ ลาวก็ว่า กูบ่ได้ตาย กูบ่ได้ตาย ลาวอยู่ในศพอีกปะนะ
ค่ะ
บัดนี้ซุมพวกน้องมัน ลาวก็ว่า บ่ตายก็ถิ่มลงน้ำ ซุกลงโลด ซุกลงน้ำ ให้มันตายอยู่น้ำพุ้น ลาวก็ว่า
โอ้ย เขาเจ้าซังเพิ่นติค่ะ
เออ เขาเจ้าซังลาวนะ เขาเจ้าก็ซุกถีบลาวนั่นไหลลงน้ำโขงพุ้น เออ ลาวก็ตายอีหลี บัดนี้ลาวออกจากโลงบ่ได้จังซี่นะ
เออ ค่ะ
เออ ออกจากโลงบ่ได้ ลาวก็ตายอีหลี ตายแม่ละขึ้นมาบัดนี้
ค่ะ
ตายแล้วอัน มันจะขออยู่นำข่อยกับฝรั่งน่ะ
ค่ะ
เออ มันมากับผัวมันนั่นมา แต่เก่าแม่ฝันเห็นฝรั่งมันมีเก้านะ
ค่ะ
เออ แต่ว่าเฮาเน้นอยู่ใน แม่เน้นน่ะ เน้น 91 กับ 11 แม่ว่ามันสิเบิ้ล เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดในหมาน่ะ ในเทียนน่ะ เพิ่นเฮ็ดหางสองหาง
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดหมานั่งเลย เพิ่นได้เฮ็ดเป็นหางสองหาง
ค่ะ
เออ แม่น่ะเลยเน้น 11 กับ 91 51 มันออกแล้ว ถ้าว่ามันออกบนมันก็สิเป็น เอาอีกคู่หนึ่งซะหั่น ถ้าว่ามันมาบน มันสิเป็น 71 เออ มันสิเป็น 751
751 ค่ะ
เออ เฮากันไว้ตัวนี้นะ
จ้า
แต่ว่าคันเลขมันออกวันครูเนาะ คันมันบ่ออก
มันออก 17
17 คันมันบ่ออกวันครูนี่ มันจะออก 7117 นี่ได๋ คันบ่มา 11 นี่
ค่ะ
เพราะว่าแม่ว่ามันสิออกเวียนนะ
เป็น 11 71 17
เออ เอา 71 ลงคู่หนึ่งซะหั่นนะ
ได้ค่ะ
เออ เดี๋ยวขึ้นไว้บัดนี้ แต่ว่าหากแม่หากว่ามันเข้าเด้อแหละ เพราะว่าฝันได้เฮือนงาม หลังบักงาม เขาปลูกให้นะ
ค่ะ
สิเข้าในนามนี่แหละ แต่ว่า 51 นี่แม่ว่ามันออกแล้วมันสิมาออกอีกบ่ หรือว่ามันสิไปออกลาวบ่
มื้อนี้แล้วลาวนั่นแม่วัน
เออ คันไผอยากซื้อลาว อยากนำเบิ่งลาวก็นำเบิ่งเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเคยให้ลาวเนาะ บัดนี้อันกับโตเอื้อยลาวตายน่ะ แต่เพิ่นบ่ว่าเอาเอื้อยเพิ่นมาบังแม่นั่น เลขนั่น 40
40 40 อีกตัวหนึ่งเนาะแม่วัน
เอาลงเป็นลางไว้ซะหั่น
40 นะคะ
เออ แยกลงเป็นลางไว้ซะ
ลาง
เออ
ลาง 40 ตัวเดียวเนาะแม่วัน
เออ 40 อันยายเราอันเขาก็เอาลงน้ำเนาะ แล้วตายอยู่ในน้ำ
ค่ะ
ตายอยู่ในน้ำก็ คันเว้าถึงมันตายเลย มันบ่เป็นหนึ่งดอก มันเป็นศูนย์ เดี๋ยวมันจะเอาน้ำมาบังแม่หั่นแหละ ก็ไปอยากซื้อลาวก็นำเบิ่ง
ค่ะ
เพราะว่าน่ะแม่ขอเพิ่นบ่ให้ เออ
เพิ่นคือบ่ให้แม่วันตอนแรกนั่นน่ะ ที่แม่วันเว้าสู่หนูฟัง เพิ่นเป็นหยังคือบ่ให้
อันใด
อันตอนแรกนี่แม่วันพอประกาศผลปุ๊บเนาะ หนูโทรไปหาแม่วันเนาะ
เออ
แม่วันก็เลยว่าปู่ลาวบ่ให้ว่าซั่น จนหมดเทียนดอกหนึ่งนี่เป็นหยังลาวคือบ่ให้เกาะ
แม่ตั้งเทียนนั่นเบิดเล่มบักใหญ่น่ะบ่ให้พี่สัง บัดนี้บ่ แม่ก็เลยมานั่งสมาธิเบิ่งบัดนี้นั่น
ค่ะ
เอ้า คือบ่ให้ปู่ หรือว่ามันบ่เป็นวันศีลวันพระบ่ แม่คิดในใจนะ
ค่ะ
หรือว่าเอาบ่ถืกยามเพิ่นบ่ มันกลายจะเก่ากับว่าตารางหัวเลขก็คือเอาโลดจังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้มานั่งสมาธิอยู่โลด ปู่ลาวน่ะมาว่ามันออกไม่ถูกวันแล้ว
โอ้ ลาวรู้เนาะ ลาว โอ้ ลาวรู้คักเนาะแม่วัน
เออ ลาวรู้ ลาวว่ามันออกไม่ถูกวัน จะเอาตัวไหนให้ ไม่รู้แหละ ลาวแบบคล้ายๆ ลาวเว้าจังซี่นะ
โอ้ รู้คักรู้แน่
เออ บัดนี้แม่ก็เลยมาถามเจ้า แต่ว่าวันที่ 17 เนาะ
แม่น ขนาดแม่วันนี่ก็ยังบ่รู้เลยเนี่ยเนาะแม่วัน ก็เลยโทรมาถามเนี่ย
บ่ทันได้ฮู้แล้ว ของบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ก็ตายบัดนี้
<laughs>
โทรศัพท์ไปไว้ ไปให้เขาเฮ็ดให้มา จะว่าข่อยโทรหาเจ้านะ
หั่นล่ะ เขาเลื่อนเป็นวันที่ 17 โอ้ย ปู่ลาวรู้คักรู้แน่นี่จังว่า
รู้
คัก คือรู้คัก
บัดนี้เพิ่นว่ามันบ่ถูกวัน ข่อยถามเจ้าแล้ว ข่อยมาตั้งใหม่ มาตั้งเพิ่นให้มางามงาม
โอ้ มาตั้งใหม่ก็เลยได้ ว่าเป็นวันที่ 17 นั่น
ก็ได้มานั่นแหละ
โอ้ ค่ะ ค่ะ แม่วัน
เออ มาเขียนใหม่แล้ว เขียนใส่กระดาษว่าวันที่ 17 มกรา ก็เลยมาตั้งเทียนใหม่
ค่ะ
เพิ่นก็เลยยกให้ลงงามงามวะ
โอ้
เพิ่นสิให้มา ปัญหาหนึ่งมันออกแล้วมันก็สิยัง 11 กับ 91 แล้วบัดนี้แม่น่ะมัก 11 แฮง เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสองหางมันเป็นคู่นะ
โอ้ ค่ะแม่วัน
นี่มันจะเบิ้ลจังซี่นะ คันซ่าเพิ่นเฮ็ดแต่เก่านั่น
ค่ะ
มันจะมีเบิ้ลนำจังซี่นะ
ค่ะแม่วัน
มันมาแยกไว้ตัวนี้แหละ บัดนี้เอฟซีผู้ใดอยากซื้อก็นำลาวเบิ่งเด้อ เพิ่นเคยออกลาวอยู่เด้
ค่ะ
เพราะว่าแม่ขอลาวลาวบ่ให้
ค่ะ
บัดค่อนสิแจ้งมา บัดนี้มานอนอีก แม่ลุกขึ้นมา
ค่ะ
มานอน มานอนแล้วก็ยังหมู่น่ะยังบ่เมือ ยังขออยู่นำ อยู่เฮือนมึงงาม กูน่ะสิขออยู่น่ะ ข้อยว่ามันเข้าแล้วเดี๋ยวนี้
อันตอนแรกแม่วันก็ฝันเห็นหมู่แล้ว แล้วก็มานอนอีกเทื่อหนึ่งก็ฝันเห็นหมู่อีกติคะ
เออ บัดค่อนสิแจ้งมานอนอีก แล้วสูคือบ่เมือ ก็เลยเว้านำเขา
<laughs>
บ่เมือแล้ว เฮาสิมาอยู่นำโตเฮา เฮามาเฮือนโตเฮือนน่ะเป็นเฮือนไม้เด้
เป็นเฮือนไม้
ไม้น่ะแดงงาม เฮือนนั่นเขาเฮ็ดให้หลังบักใหญ่สี่ห้องพุ้นเขาเฮ็ดนะ
เออ ค่ะ
แต่ถ้าแต่เก่านั่นคันเสี่ยงเลขฝันได้ของนั่นมันเข้า เห็นบ่แม่เสี่ยง 09 น่ะ
จ้ะ
ฝันเอาซี้นแห้งให้ ฝันปูตายกองอยู่ ปูนาคมาตายโย กูมาตายนี่แล้ว เพิ่นว่าพากันเมี้ยนเด้อ ไผก็บ่เมี้ยนนำแม่ แม่ก็เมี้ยนผู้เดียว
ค่ะ
เมี้ยนศพนั่น
ค่ะ
บัดนี้มาเสี่ยง 209 เนาะ บัดนี้มาเขียนเสี่ยง 209 ก็ฝันว่าเขาหาบทองคำมาให้ แม่หาบ่ได้เว้าให้ผู้ใดฟังจังซี่นะ
เออ ค่ะ
โอ้ เอาตัวนี้แหละ เลขนี่เข้าตัวนี้แล้ว แต่ว่าแม่เสียดาย โอ้ย คันแม่นว่าบัญชีแม่แล้วน่ะ แม่ได้เป็นแสนพุ้นนะ
ค่ะ
แม่นักอยู่แล้ว คันตัวใดแม่มักน่ะ
ค่ะ
อันนี้มันหาบัญชีบ่แล้ว
เอ้า แม่วัน คือแม่วันตั้งใจเขียน 209 ไปเสี่ยงเลยบ่คะ
เออ
เขียน 209 ตัวเดียวนี่นะไปเสี่ยงบ่
เออ เสี่ยง ทีแรกข้อยลงคลิปนำเจ้าแล้ว บาดนี้มาเด้ ฝันได้ของฝันหยังอยู่ ฝันปูตายปูหยัง เพิ่นละเอาคนไว้สองคนยืนเรียงในหม่องศพนั่น แม่ก็เลยเขียน 209 เสี่ยงโลดนะ บัดนี้นะ
โตเดียวเลยติ
เออ เสี่ยงแล้วก็ฝันเขาหาบทองมาให้ โอ้ เข้าแล้วเลขนี่ซั่นดอก
โอ้ย คักแน่
หาบมันเป็นสองอยู่แล้ว หาบกระบุงน่ะ เพิ่นเอากระบุงสามด้านน่ะนะ
ค่ะ
เพราะว่าองค์พญานาคข่อยที่อาจารย์ข่อยนี่ แต่แม่ถือเพิ่นมานี่ ถ้าเลขมันมีสอง มีสาม มีสี่ จังซี่ลักษณะนี่เพิ่นสิบอก อันนั้นอันนี้มันเป็นเลขตัวนั้น แม่สิจำไว้เลยนะ
ค่ะ
น้อยงวดมันสิเพี้ยนจังซี่นะ
จ้า
อยู่ในหลักของเพิ่นนั่น เฮาไปนั่งอบรม ลางเทื่อแม่ว่าง แม่เข้าไปหาอาจารย์ของแม่นี่ เพิ่นสิอบรม เพิ่นสิมาถือเขาเจ้าน่ะ เพิ่นสิอบรมเฮา เพิ่นสิบอกเฮาเบิดทุกอย่างจังซี่นะ
ค่ะ
จำไทยนี่นะ
จ้า
บัดมาเพิ่นเว้าไทยเด้ เว้าไทยแวงๆ ได้ แต่นำแม่เนี่ยบ่มาถือแม่เด้ มีแต่อยู่ในฝัน
ค่ะ
แต่ส่วนหลายเพิ่นสิมาอยู่นำอาจารย์ผู้นั้น
อ๋อ ค่ะ
เออ แต่ว่าช่วงนี้นั่นเพิ่นสิมาพักนำแม่ เพราะว่าอาจารย์ลาว แฟนลาวถิ่มลาวไปแล้ว บัดนี้ลาวก็เลยบ่มีสมาธิ
ค่ะ
ลาวก็เลยเชิญเพิ่นให้มาอยู่กับแม่จั่งซี้ แต่เพิ่นบ่ถือแม่นะ เพิ่นมีแต่ในฝันซื่อ
โอ้ ค่ะ
ๆ อาจารย์เพิ่นคิดนำแฟนเพิ่นหลาย เพิ่นก็เลยบ่มีสมาธิเอาเลขเอาหวยจั่งซี้นะ
ค่ะ
เออ เพิ่นก็อยู่นำแม่ จั่งว่าปลูกดอกไม้เต็มหน้าบ้านให้เพิ่นอยู่
เออ ค่ะ แม่วัน
เออ บัดนี้แดง เอาเบิ่งส่ำนี้ล่ะ ถ้าไผอยากนำลาวก็นำ
จ้า
เออ ถ้าว่าไผบ่นำก็แล้วแต่ บัดนี้ แม่สิบอก คันเอฟซีผู้ใดเพิ่นติดต่อแม่บ่ได้นะ
ค่ะ
กับอยากทำบุญทำหยัง ซื้อเผิ้งซื้อเทียนนำ ให้เขาเจ้าส่งนำธนาณัติเด้อนางเด้อ
โอ้ เป็นธนาณัติ เพราะว่ามันโอนเข้าบัญชีบ่ได้แม่นบ่แม่วัน
โอนบัญชีบ่ได้ เพราะว่าบัญชีแม่น่ะ เขายังตรวจสอบเนี่ย เขานัดแม่วันที่ 20 มกราพุ้น
โอ้ ไกลแท้
โอ้ย ไกลได้ แม่แล่นอยู่นี่จนสิเข้า 2 เดือนเนี่ย แล่นเรื่องแล่นราวนั่น
ค่ะ
มันเฮ็ดบัญชีม้าให้ของแม่นะ เดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
เอา
ค่ะ
หรือสิส่งเข้ามาหาเจ้า เจ้าส่งธนาณัติเอาก็ได้นะ เอฟซีที่เพิ่นเคยส่งให้แม่นะ
โอ้ ให้เพิ่นส่งให้แม่วันโลด ธนาณัติ หนูก็เฮ็ดบ่เป็นคือกัน ธนาณัติ
ฮะ
หนูเฮ็ดบ่เป็นที่ธนาณัติ เขาส่งจั่งใดก็บ่รู้ล่ะ
ส่งอยู่ในไปรษณีย์แหละ
บ่ โอ้ ให้เขาเจ้าส่งหาแม่วันโดยตรงโลดค่ะ แม่วัน
เออ ส่งหาแม่วันโดยตรง ธนาณัติมาโลด แล้วแม่ก็ไปติดต่อเอา มันก็บ่ยากหรอก ส่งเข้ามาบ่พอ 10 นาทีดอก
ค่ะ ค่ะ แม่วัน
แต่ว่าเขาเจ้าอยากทำบุญทำหยังนำ บัดนี้ เพราะว่าช่วงผ้าป่าแม่ก็ค่อยเก็บค่อยกำไว้ เพราะว่าช่วงผ้าป่าปู่เพิ่นก็ว่าให้เฮ็ดหั้นนะ ก็สิได้เฮ็ดให้เพิ่นอีกหั้นนะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ แม่วัน
ใจว่าอยากซื้อเผิ้งซื้อเทียนนำ ผู้เพิ่นโชคเพิ่นหมานก็เพิ่นส่งนำธนาณัติเอา
ค่ะ
แล้วไปคนดูแลเขาเจ้าติดต่อแม่บ่ได้นั่นเดี๋ยวนี้นะ
ค่ะ
พวกเพิ่นเอา เอา ส่ำนี้แหละ
จ้า จ้า
มาเฮาจั่งว่ากันใหม่
จ้า จ้า ได้ค่ะ แม่วันค่ะ
ว่ามันเข้าแล้วละ ได้เฮือนปานนี้เลย
ค่ะ แม่วัน
จ้า จ้า
จ้า จ้า เอา แม่วันโชคดีนะคะ แม่วันค่ะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ
จ้า จ้า โชคดีปีใหม่
โชคดีปีใหม่ค่ะ แม่วันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะ มื้อนี้แม่วันเรามีแนวทางมาฝากนะคะ เลขนามสุนัขค่ะ มี 11 51 91 นะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ บัดนี้แม่วันเราจับสามตัวให้พร้อมค่ะ มี 911 711 591 511 611 751 กับ 71 แม่วันเราเน้น 11 91 711 591 ล่าง 40 นะคะ พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ทั้งเบิดทั้งมวลของแม่วันริมโขงนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ จั่งใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คนนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ มื้อนี้แม่วันเราก็มีข่าวฝากมาเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ อยากสิร่วมทำบุญกับแม่วันนะคะ บ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่นะคะ แล้วก็น้องๆของแม่วันที่รู้จักแม่วันนะคะ ที่ติดต่อแม่วันบ่ได้เนาะ อยากสิร่วมทำบุญกับแม่วันนะคะ จั่งใดก็ให้โทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เพราะว่าแอดมีที่อยู่ของแม่วันสำหรับส่งธนาณัตินะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แม่วันเราก็ฝากมานะคะพ่อแม่พี่น้องโทรเข้ามาหาเบิ่งแล้วรวยได้ตามเบอร์ที่แอดให้ไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาวันนี้นะคะ เช้านี้ทั้งเบิดทั้งมวลของแม่วันริมโขงนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนไปก่อนนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสำหรับการรับชมรับฟัง ขอบคุณขอบคุณข้อมูลจากแม่วันริมโขงด้วยนะคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พี่น้องคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ